โต้ค่ะ
อันนี้แบรนด์ออโต้ขนาดเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นสองจุดแปดค่ะลูกค้า
สองจุดแปดลิตร
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ลองดูขนาดตะกร้า
อืม ทีฟาว
ทีไฟจะเป็นสามพันห้าเก้าสิบค่ะ
สามพันห้าเก้าสิบกี่ลิตร
สี่จุดสองค่ะ ลูกค้าลองไปดู
อันนี้ทีฟาว
ใช่ค่ะทีฟาว้
โอ ดูมาตรฐานดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพันห้าเก้าสิบ
สามพันห้าเก้าสิบค่ะลูกค้า
ทีฟาว
ค่ะ ใช่ ไอตัวนี้คือทำขนมได้
อืม
ทอดได้
ทอดได้
ค่ะ
ทำขนมได้ทำเค้กทำอะไรพวกนี้นะเหมือนอ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ค่ะ จะมีเมนูแจ้งอยู่ค่ะ
อ๋อมีเมนูแถมให้ไหม
มีค่ะ
อ๋อมีเมนูแถมให้ด้วยนะของทีฟาว
ค่ะ ใช่นะคะ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะลูกค้า
นะราคาตอนแรกป้าว่าจะซื้อออโต้มันพันห้าตอนนี้พอจะซื้อมันดีดราคา
ราคาขึ้นค่ะ
ราคาขึ้นเป็นพันเจ็ด เดี๋ยวต้องถามคุณลุงดูก่อน
ค่ะ แต่ว่าถ้าของที่ฟาร์มมาตรฐานมันก็ดีกว่า
ว่าระวัง อืม
ดูพวกตะแกรงย่างอะไรเงี้ยค่ะ คุณภาพมันก็จะ
อืมใช่
ต่างกันนะคะ
คุณภาพมันจะต่างกันเดี๋ยวอันนี้เราทำไงดิ
เบิร์ตทำไปหม้อทอดออโต้มาด้วยเป็นพันเจ็ดเก้าสิบ
อืม อันนี้เอาออกไงคะ
ไม่ใช่ราคา ราคามัน
อ๋อดัน ตะแกรงมันดูดีมีสกุล
ใช่ค่ะ
ของทีฟ้าอะเนาะมันก็ดีอยู่แล้วล่ะ
แต่ตอน จะรู้ราคา
ก็ เดี๋ยวถามคุณลุงก่อนว่าเราจะเอาแบบไหนเพราะว่าออโต้ก็ดันเป็นราคาพันเจ็ดแล้วเนาะ อืม หรือจะซื้อไปสองอันลองดู <laughs> ก็เนี่ย ถามคุณลุงก่อนเนาะว่าเอาแบบไหน ทีฟาวหรือว่าฟิลิป ฟิลิปยังไม่ไปดู แล้วก็ เอ่อออโต้ ออโต้พันเจ็ด ทีฟาวสามพันห้าซื้อออโต้ได้สองเครื่องอ่ะแต่คุณภาพก็ต่างกันเนาะเขาบอกอยู่ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูยี่ห้อฟิลิปกันนะคะนี่ฟิลิปอันนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะของฟิลิปก็จะแพงนิดนึง แต่เห็นเขาบอกว่า ใช้ดี นะคะ แต่อันนี้ก็ฟิลิปเหมือนกัน สุขภาพดีไม่เติมน้ำมัน หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ทำย่างด้วยเบเกอรี่ได้หลายเมนูทั้งทอด นะคะ อันนี้ของทีฟาว แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็ ทีฟาวเหมือนกัน อืม นะคะ Tefal ก็น่าใช้ Philips ก็น่าใช้ Tefal อันนี้ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้มีเมนูแถมให้ด้วยนะ Tefal นะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนของ Philips นี่ แปดพัน เก้าพัน หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ โอ้ตัดสินใจไม่ถูกจ้า